สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นเพลงฉลามนั้นชอบงับคุณ เล่นง่ายมากๆนะครับ ใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียว จับคอร์ดทั้งเพลงเลยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่นกีตาร์ให้คุณผู้ชมไปตั้งสายกีตาร์ให้ตรงทั้งหกสายก่อนนะครับ ให้เสียงตรงคีย์ โอเค หลังจากนั้นเรามาเริ่มเรียนพื้นฐานการเล่นกีตาร์ของคลิปนี้นะครับ อย่างแรกคือวิธีนับสายนะครับ กีตาร์โปร่งมีหกสาย เราจะเริ่มนับสายที่หนึ่งคือสายล่างสุดนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นสายที่สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ต่อไปวิธีนับเฟรตกีตาร์หรือว่าช่องคอบนคอกีตาร์นะครับอคอกีตาร์ยาวๆแบบนี้จะมีช่องแบ่งหลายๆช่องนะครับ ช่องที่อยู่ไกลตัวเราที่สุดนะครับ อยู่ไกลที่สุดคือช่องที่หนึ่งนะครับ เราจะนับเป็นช่องที่หนึ่งคือช่องที่ไกลที่สุด แล้วก็นับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคครับ เรามาเริ่มเรียนคอร์ดกันเลยนะครับ คอร์ดแรก B flat minor เซเว่น นะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับสั่นนิ้วนะครับ ใช้สันนิ้วชี้ อย่าใช้หน้านิ้วนะครับ มันจะกดสายไม่ลง ใช้สันนิ้วนะครับ เอียงอย่างนี้ แล้วก็หนีบนะครับ หนีบไปที่ช่องคอกีตาร์ช่องที่หกนะครับ กดทุกสายเลยนะครับ แล้วดีดสาย สอง สาม สี่ หก อ่า B flat minor เซเว่น คอร์ดต่อไป E flat ไนน์ นะครับ กดที่เดิมเลยครับ ก็คือกดทุกสายที่ fret หก แล้วดีดสาย หนึ่ง สอง สาม ห้า คอร์ดต่อไปนะครับ กดทุกสาย ที่ fret แปดนะครับ แล้วดีดสาย สอง สาม สี่ หก อันนี้คอร์ด C minor เซเว่น นะครับ อ่า คอร์ดสุดท้ายนะครับ กดที่เดิมเลยครับใช้นิ้วชี้กดทุกสายที่ fret แปดแล้วดีดสาย หนึ่ง สอง สาม ห้า ฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับนี่นะครับ ก็คือมีแค่สี่คอร์ดนี้นะครับ วนทั้งเพลงเลย คราวนี้มาดูวิธีดีดสายนะครับ ดีดสายก็เล่นง่ายมากๆครับ ใช้จังหวะเดียวเลยครับ จะจะเป็นจังหวะนี้นะครับ โป้งเกี่ยวตบ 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 จะมีสามจังหวะนะครับ โป้งเกี่ยวตบ อ่าสามจังหวะ จังหวะแรกคือโป้งนะครับ หมายความว่าให้ใช้นิ้วโป้งเนี่ย ดีดสายบนสุดในคอร์ดนะครับ ยกตัวอย่างคอร์ด B flat คอร์ด B flat minor เซเว่น เรากด fret หกแล้วดีดสาย สอง สาม สี่ หก ใช่ไหมครับ สายบนสุดของคอร์ดคือสายที่หก ดังนั้นเราจะใช้นิ้วโป้งในจังหวะแรก ดีดสายบนสุดคือสายที่หกครับ จังหวะต่อไปคือเกี่ยวนะครับ จังหวะที่สองคือเกี่ยว หมายถึงว่าใช้นิ้วชี้กลางนาง เกี่ยวสายที่เหลือในคอร์ด คอร์ดนี้เราเล่นสายสอง สาม สี่ หก จังหวะแรกเราดีดสายหก คอร์ดสายที่เหลือในคอร์ดคือสายสอง สาม สี่ เราก็จะใช้นิ้วชี้กลางนาง เกี่ยวสายสอง สาม สี่ พร้อมกันนะครับ แล้วก็ตบ โป้งเกี่ยวตบ โป้งเกี่ยวตบ หรือว่าจะเป็นคอร์ด E flat ไนน์ นะครับ อ่า เราเล่น หนึ่ง สอง สาม ห้า อ่า จังหวะแรกนิ้วโป้งดีดสายบนสุดของคอร์ดก็คือสายที่ห้า แล้วก็ใช้นิ้วชี้กลางนางดีดสายที่เหลือคือสายหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตบ นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ลองไปอ่าดีดโป้งเกี่ยวตบแล้วก็กดคอร์ดไปด้วยนะครับ อ่า ลองอย่างนี้ให้ชำนาญนะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันว่าเล่นจริงๆจะเป็นยังไงนะครับ
ปั๊บ ปั๊บปาปาดาดิดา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 ปั๊บปาปาดาดิดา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 ปั๊บปาปาดาดิดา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  โอ้โอยผมแค่อยากจะชวนไปที่หาดก็ตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นาแค่อยากจะเจอโอ้โอยเธอแค่ออกมาเจอกันได้เปล่า baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กัด โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลาดูปลาดาวมาน้ำและโลมาดาดิดาโอ้โอยเฮ้ยน้ำมันฉลามนี่ว่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับแบบว่าผมนั้นหลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับแบบว่าผมนั้นหลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองทำให้ใจผมละลาย ถ้าเธอเป็นฉลามฉันจะเป็นทะเลถ้าเธออยากโดนเปให้เธอเสชิเล่าและถ้าอยากมีรักเธอก็ต้องมาทักอย่าเป็นคลื่นมาซัดเธอที่ริมชายหาด โอ้โอ้ทะเลอันตรายฉันจะคอยดูแลไม่ให้เธอต้องอับอายนั่งรอแต่เธออยู่ที่ริมหาดทรายถ้าเธออยากได้บ้านฉันก็พร้อมจะจ่าย ฉันไม่ดูหรอกนะเธอลงทะเลเห็นนะเธอฉันก็โอเคหากเธอ say ว่า yes ก็เคเปล่าฉันไม่ใส่หรอกนะกางกงกางเกงเห็นนะเธอฉันพร้อมจะเปย์แต่ว่าฉันก็ทำเธอออกข่าวโอ้โอ้น้ำมันฉลามและฉลองโอ้เย่เพราะมันมาอีกสามกินเจไม่กินหูฉลามถ้าก็เรียกแกพี่บอลเปได้เปล่าฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับแบบว่าผมนั้นหลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย